สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Trigger Point หรือจุดกดเจ็บนะครับ ซึ่ง Trigger Point นั้นเป็นสาเหตุสำคัญของโรค Myofascial Pain Syndrome หรือว่าโรค เอ็ม พี เอส นะครับ จุดกดเจ็บเหล่านี้เกิดจากการบาดเจ็บซ้ำๆของกล้ามเนื้อเป็นเวลานานๆนะครับ ทำให้ร่างกายสร้างปมกล้ามเนื้อขึ้นมา ซึ่งปมกล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำให้เกิดอาการปวดร้าวไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย
นอกจากนี้ Trigger point ยังสามารถเกิดได้ในทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในกล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น แขนหรือคอ หรือในกล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่น หลังหรือขาครับ
โดยการรักษา Trigger Point นั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การรักษาโดยการใช้เครื่องทางกายภาพบำบัด การฝังเข็ม หรือว่าการรักษาโดยการนวดกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับ ด้วยเทคนิคแบบญี่ปุ่น ซึ่งเทคนิคนี้จะเรียกว่าเทคนิคเซไต เป็นการกดกล้ามเนื้อชั้นลึกเพื่อหาจุด Trigger Point โดยตรง และทำการคลายนะครับ หลังจากคลายจุด Trigger Point นี้แล้ว คนไข้จะมีอาการดีขึ้นตามลำดับครับ